คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ เรามาดูย้อนหลังนะคะแนวทางลาวพัฒนา สูตรโค้งสุดท้ายวันที่สิบพฤศจิกายนหกสี่นะคะที่ให้ไปคือเด่นหกเด่นแปดนะจ๊ะให้หลักหกนะคะหลักหกแล้วก็หลักแปดนะคะ ผลลาวพัฒนาวันที่สิบพฤศจิกายนนะคะ ก็ออก ตามนี้นะคะห้าห้าหกนะคะ อ่าสี่ห้าล่างแปดสี่ล่างนะคะ นะคะ หลักหกมาจ้ะพี่น้องจ้ะหลักหกแต่ว่าเป็นห้าหกนะคะตัวกลับ พี่หลิวไม่ได้จับเมิดเนาะจ้ะถ้าเขาก็จับซุ่มจับเอาที นะคะเพื่อไม่ให้หลายตัวเนาะจ้ะนะคะ ก็ถือว่าเข่าวิ่งเนาะจ้ะวิ่งแปดวิ่งหกเนาะจ้ะนะคะ นะคะ ทีนี้ตามเว็บนะคะสี่ห้าล่างนะคะอ่านแปดสี่นี่ก็ล่างบางเว็บเนาะจ้ะนะคะ เราไปตามต่อเลยนะคะหวยลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะคะ พ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะฝากคำเตือนทางช่องนะคะ ทางช่องนะคะทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเพื่อความเพลิดเพลินเป็นเพียงแนวทางสื่อกลางนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ พี่น้องจ้ามาตามโตตามตอนนะคะแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายเนาะจ้านะคะ ไปเบิ่งกันเนาะจ้าว่ามีตัวใดเนาะจ้า นะคะ อุ้ยเด่นนะจ๊ะเด่นก็จะได้ มีสองศูนย์วิ่งหนึ่งนะคะ มาตำบอจางวัดนี้มาตำบอเลขเล่าเฮานะคะตามนี้เลยจ้ะเลขในตารางนะจ๊ะจับเองได้เลยนะพี่น้องจ้านะคะ เลขในตารางนะจ๊ะนะคะแล้วก็จะมีจับคู่แล้วก็จะมี หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะคะ นะคะ แล้วก็ ก็จะมี ต่อเลยนะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะคะศูนย์เจ็ด ศูนย์สองนะคะ ทำได้แบบนี้ <coughs> นะคะ ทำได้แต่แบบเลขต่ำนะคะเลขยุดต่ำนะคะสูตรพี่หลิวเฮ็ดได้ต่ำนะคะ ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์สองนะจ๊ะ ถ้าเบิ่นมาเนาะจ๊ะ ถ้าท่านใดไม่ชอบพี่หลิวจับคู่ก็ จับคู่เองได้นะคะเพื่อนๆจ้านะคะ แต่ว่ามันก็คล้ายๆกันเนาะจ้ะคล้ายๆกันนะคะ ถึงจับก็ได้แบบคล้ายๆกันเนาะจ้ะ นะคะมีสองเก้าสองหกด้วยพี่น้องจ้าเบิ้ลมานะคะถ้าเบิ้ลมาก็จะ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง เจ็ดเจ็ดนะคะ นะคะเจ็ดเจ็ดมาแต่ใส่เพราะว่าสองสองกับเจ็ดเจ็ดตัวเดียวกันเนาะจ้ะเจ็ดกับสองเป็นโลกเป็นเลขเหมือนเนาะจ้ะ นะคะเป็นเลขเหมือนนะคะ นะคะสูตร อ่านะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะ งวดถึงนี่ก็เข่าวิ่งคือเก่าเนาะจ้ะนะคะ ขอบคุณเอ่อ เอฟ ซี ที่มารับชมนะคะขอบคุณมากมายนะคะ นะคะขอให้ท่าน นะคะ รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะเด้อ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะกดกิ้ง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 ให้เด้อพี่น้องจ้านะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะมีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองนะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องจ้านะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ฝากติดกดติดตามช่องของแม่หลิวพารวยด้วยนะคะ แม่หลิวพารวยนะคะพี่หลิวช่องเดียวเอ่อ ของช่องของพี่หลิวเองนะคะพี่หลิว Channel นะคะ แต่ว่าไปลงหวยฮานอยที่ช่องแม่หลิวพารวยนะคะ ส่วนช่องของพี่หลิว Channel ก็จะลงเลขลาวนะคะแนวทางลาวแล้วก็แนวทาง รัฐบาลไทยนะคะ แนวทางสปป.ลาวเนาะจ้ะสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะ ขอบคุณที่มารับชมสวัสดีค่ะ